ฮะ มี มี
ว่าไง
หนูจะไปนอนแล้ว
อ่ะไม่เล่น airdrop เหรอวันนี้
วันนี้ไม่ได้เล่นเลยไปทำงานให้จะไปทำงานเก็บไปอันนั้นที่บอร์ดอย่างเดียวนะ
ไม่หมายถึงรอบตีหนึ่งเดี๋ยวไม่เล่นเหรอ
นั้น ใช่หนูไม่ได้เล่นไม่มีคนอ่ะไม่ค่อยมีมีอยู่สองคนเอง
โอ้แบบนี้นี่เอง
ใช่แบบนี้นี่เองแล้ววันนี้หนูไม่เจอพี่ยูนะ
พี่ยูไม่อยู่วันนี้
เหงาเลยสิ
<laughs> ไม่เหงาไม่เหงา
เรามีเพื่อนอยู่หรอ
ไม่มี
โอ้ยเหมือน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 ชายโฉนดแถวๆนี้เลยนะพูดดอยๆนะแต่ว่าจะ อยู่คนเดียววาเว่เนี้ย
แบบเบลเวสเลยเหรอ
ใช่อยู่คนเดียว
อยู่ลำพัง
อยู่ลำพั ง
วาเว
วาเว่ แค่นั้นเขาคงไม่ได้ยินหรอก
ขำอะไร
พูดแบบนานๆน่ะ
ถ้าได้ยินเขาน่าจะด่าไปแล้วแหละ พี่สาวพี่สาว